คำถาม ถ้าผู้ป่วยที่จะวางร่างวางขันธ์ หูหนวกจะทำอย่างไร คำตอบ ถ้าหูหนวกต้องยอมแล้ว ยิ้มให้อย่างเดียว เป็นวิบากของเขาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนจะบรรลุธรรมได้ ต้องได้พบสัตตบุรุษ และได้ฟังสัจธรรม ถ้าหูหนวกก็ต้องยอมแล้ว ทำไม่ได้ เราต้องวาง ถ้าเรารู้ธรรมะ เราก็จะช่วยเขาได้ ถ้าอายุมากแล้วเสียชีวิต ก็ปลอบใจกันได้ประมาณหนึ่ง ถ้าอายุน้อยก็ต้องมีปัญญาในการปลอบใจกัน พุทธไม่ได้ปลอบใจด้วยการปลอบนะ ปลอบใจด้วยสัจจะ จะว่าปลอบก็ใช่ แต่ไม่ใช่ปลอบโดยทั่วๆไป ที่ปลอบแล้วก็ไม่พ้นทุกข์ แต่พุทธจะช่วยให้พลัง เพราะเรามีปัญญาในการที่จะช่วยได้มากกว่าศาสนาอื่น ของเรามีรายละเอียดเยอะในการที่จะช้อนวิญญาณยังไง หรือเราจะแจกหนังสือวางร่างวางขันธ์ก็ได้ หรือให้หนังสือความผาสุกที่แท้จริงไป แนะนำเขาไปว่าช่องทางความผาสุกที่แท้จริงของชีวิตไปทางไหน ทำอย่างไรชีวิตจึงจะเข้มแข็ง ชีวิตจึงจะเป็นสุข ก็บอกให้เขาศึกษาธรรมะนะ ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้ เขาก็จะสะดุดแล้ว ก็มาปรึกษาเรา เราก็จะมีช่องทางในการช่วยเขา